เนี่ยดาบดำแข็งจับถนัดมือเลย
ถนัดมือแค่ไหนกันเชียว ฟังฟัง มีเสียงด้วยนะโว้ย
ของฉันเนี่ยก็มี เฮ้ย โอ้ยนี่นายเล่นจริงเลยเหรอเนี่ยโอ้ย
ปาก นี่น๊อตหนอยดาบของฉันน่ะ
เฮ้ยอย่ามัวแต่โม้เลยของฉันเนี่ยก็มีเหมือนกันเนี่ยดาบดำแข็งจับถนัดมือเลย
ถนัดมือแค่ไหนกันเชียว ฟัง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  ของฉันน่ะมีเสียงด้วยนะโว้ย
ของฉันเนี่ยก็มี
ชักไม่ออกอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยโอ้ยบอมบี้นี่นายเล่นจริงเลยเหรอเนี่ยโอ้ย
ปาก หนู เฮ้ยคุณนะ
เล่นดาบกันรุนแรงแบบนี้ได้ไงลูก
ใช่ครับคุณนาบอมบี้อ่ะเขาแทงผมอ่ะจนมิดด้ามเลยครับ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ มันเข้าแค่หัวเฮ้ยปลายดาบครับคุณนะมันเข้าแค่ปลายดาบเองครับ
จะเข้าแค่ไหนก็ช่าง มันก็คือเข้าแล้ว ถึงมันจะไม่มีคม แต่ถ้ามันโดนจุดสำคัญเนี่ย มันก็อันตรายได้นะลูกนะ ถ้าเพื่อนเขาเป็นอะไรขึ้นมา หนูจะรับผิดชอบเขายังไงลูก เอาเอาเอา ดาบเนี่ย ก็เก็บไว้เล่นที่ปลอดภัยกว่านี้ นะ น้าไปละ
น็อตหน่อย ฉันขอโทษนะเพื่อนที่ฉันทำรุนแรงเกินไป
ฉันน่ะชักดาบไม่ออกอ่ะนายช่วยชักให้ฉันหน่อยได้ไหมชักให้ฉันหน่อยชักให้ฉันหน่อย ชักให้ฉันหน่อยชักให้ฉันหน่อยเฮ้ย คุณนา ชักให้ผมหน่อย
พวกเฮาเด็กหน้าแก่เฒ่ากว่าแม่ ของพวกเจ้า เฒ่าหลายจนว่าเขา คิดว่าเฮาอายุสามสิบ คิดว่าเฮาอายุ